สวัสดีครับพี่ควอนตัมครับวันนี้จะมาสอนการใช้โปรแกรม SolidWorks นะครับในการสร้าง part ชิ้นงานนะครับ3มิติ รูปนี้นะครับเขาก็จะให้ด้าน top กับด้าน front มานะครับ ก็ดูรูปนี้ไม่ยากมากนะครับมีการสร้าง ฐานมาก่อนนะครับ โดยฐาน ก็สร้างขึ้นมาแล้วก็มีการ extrude ก็คือการ มีการเพิ่มเนื้อชิ้นงานขึ้นมาเป็นลักษณะวงกลมตรงนี้นะครับ ซึ่งความสูงเท่ากันเดี๋ยวเราจะ กะกะเอานะครับ ในเรื่องของขนาดนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วรูปก็ยังสมจริงกับที่ แบบเขาให้ดูนะครับ โอเค นี่ โอเคเริ่มนะครับ เราจะ extrude จากด้าน front เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมอย่างนี้ก็ได้ไปนะครับ ไปเท่ากับความลึกตรงนี้ แต่ว่า จะเห็นว่ามันมีการ fillet ถ้า คำแนะนำก็คือสร้างจาก top ดีกว่าเพราะว่าเราสามารถ fillet ได้เลยแล้วมันก็จะไม่เสียเวลานะครับ โอเคเราก็เลือก sketch จาก top นะครับเพื่อความเร็วที่สุดใช้คีย์ลัดนะครับก็คลิกเมาส์ขวาค้างครับเลือกคำสั่งวงกลมไป โอเคเลือกคำสั่งบอกขนาด พี่กะกะเอาพี่ใช้เป็นหน่วยมิลนะครับพี่เอาประมาณ45 คูณ 45เลือกตรงนี้เนาะเป็นหน่วยมิลก่อนอย่าลืมนะครับ อันนี้เราจะใช้50 คูณ 50ก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ก็กะกะเอานะครับ30 คูณ 30ก็ได้นะครับ เนี่ยที่สร้างด้าน top เพราะว่าเราสามารถ fillet ตรงนี้ได้เลย นะเพื่อความรวดเร็ว แต่ถ้าสร้างจากด้าน front extrude ไปมันยังเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ก็ fillet ที่หลังก็ไม่มีปัญหา อันนี้พี่เอาสักหนึ่งเอาสักเดี๋ยวมันกินเนื้อไป พี่เอาสัก7 มิลนะครับ โดยประมาณก็โอเคไม่มากไปพอดู จากรูปของเขา ก็พอดีพอดีประมาณนี้ โอเคนะครับ แล้วก็ขึ้น fully define เพราะว่าพี่สร้างจากจุด origin ตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกนะครับ ต่อไปก็ extrude ขึ้นมานะครับจากพื้น โอเคมองให้มันเห็นด้านข้างหน่อยกด space bar ทีหนึ่งนะครับ space bar ทีหนึ่ง แป๊บนึงครับ ความหนาตรงนี้พี่เอา ถ้า10มันดูหนาไปเนาะ พี่เอาสัก7ลองดูลดลงนะ มองตรงนี้ก็จะบางๆหน่อยก็พอได้นะครับ กด Space Bar นะครับให้คำสั่งตรงนี้ขึ้นมากด ให้มัน pin ไว้ให้มันล็อกไว้นะถ้าดูแบบด้าน front ก็ดูได้ตรงนี้ มองจาก แบบ isometric ก็มองแบบนี้นะครับมองแบบอื่นก็ได้นะเป็น dimetric จะดู บางรูปดูแบบอย่างนี้มันก็จะดูสวยกว่านะครับบางรูปดูแบบ isometric ก็จะดูสวยกว่า นะครับแล้วแต่เราชอบนะครับ โอเคต่อไปเราก็ไปสเก็ตจากด้านบนนะแค่ extrude ขึ้นมานะครับไม่ยากอันนี้ เลือกด้านบนหรือว่า เลือก plane ที่มันตั้งฉากก็ได้นะครับตรงนี้สัญลักษณ์ normal plane หรือมี คีย์ลัดด้วยนะเขาเขียนไว้ว่า control บวกเลข8นะครับ เดี๋ยวสมมติมันอยู่อย่างนี้เราก็ไปคลิก plane ตั้งฉากปึ๊บมันจะมาให้เลย งั้นคลิกสเก็ตนะครับ เมื่อกี้เราสเก็ตไปแล้วเนาะใช้คำสั่งวงกลมอย่างรวดเร็วนะครับ ตรงนี้เอาคร่าวๆไปก่อน ไม่ตรงกันด้วย แต่ว่าที่เรารู้คือวงกลม3วงนี้มันมีขนาดเท่ากัน งั้นเราก็จะบอกขนาดแค่อันเดียว เราโดยประมาณเอาสัก 5เพราะว่าที่เอา5เพราะว่าดูรัศมีตรงนี้เราประมาณ7ใช่ไหม แต่ถ้าเราเอา7ไปด้วยเนี่ยมันก็จะใหญ่ดูเท่าๆกันแต่จากรูปนี้มันดูเล็กกว่า กับขอบตรงนี้เนาะพี่ก็เลยปรับเหลือ5เพราะตรงนี้พี่กำหนดไว้7ก็ติ๊กถูกไปนะครับ ส่วนที่เหลือเราไม่ต้องบอกนะครับกด Ctrl ค้างนะครับ คลิกเนี่ยขึ้นสีส้มเห็นไหมมันเลือกแล้วกด Ctrl ค้าง คลิก เอาเมาส์ไปชี้ให้มันขึ้นสีส้มๆแล้วก็คลิกนะครับ เห็นไหมว่ามันจะเลือกมาทั้งหมด3อันตามที่เราคลิก เราก็ใส่ relation มัน relation แปลว่าความสัมพันธ์เราจะให้มันยังไงพี่ก็บอกให้มัน equal equal ก็คือขนาดมันจะเท่ากันโดยที่ เราไม่ต้องไปบอกขนาดเลยนะครับเห็นไหมมันจะขึ้นเครื่องหมายสีเขียวๆตรงเนี้ย เขาเรียกว่าความสัมพันธ์นะครับ มันจะเหมือนมีขีด2เส้นนั่นก็คือเท่ากันนะครับ เรียบร้อยแล้ว ไม่สามารถเปลี่ยนขนาดได้นะนอกจากไปลบ relation ตรงนี้เราก็จะสามารถกำหนดขนาดใหม่ได้ นะก็คือคลิกเนี่ยคลิกไอ้ตรงเขียวๆตรงนี้แล้วก็คลิก delete ได้เลยนะครับ โอเคได้ขนาดที่เท่ากันแล้วเดี๋ยวเราบอกขนาดบอกว่ามันห่างจากซ้ายขวาประมาณเท่าไหร่ พี่เดาเอาประมาณเซนหนึ่งไหม เซนหนึ่งก็ประมาณ10 มิลคลิก นี่ให้มันขึ้นเอาเมาส์ไปชี้ให้มันขึ้นจุดส้มๆแล้วก็คลิกด้านข้าง พี่จะประมาณ10 มิลก็เซนหนึ่งมาแล้วนะครับ แล้วก็ให้มันห่างจากด้านบนเท่าๆกันนะครับตรงนี้ เพราะดูตรงนี้มันน่าจะเท่าๆกัน ต่อไปนะครับโอเคตรงนี้ เราเดาประมาณสักหนึ่งเนาะ อันนี้ก็กะเอาเลยให้มันเป็นเลขดูลงตัว ก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็เอา10 มิลก็คือ1 เซนนะครับ อันนี้ดู มันไม่อยู่กึ่งกลางซะทีเดียวนะครับมัน ค่อนข้างที่จะไปด้านบนหน่อย เนาะทั้งหมดพี่45ถ้าหาร2มันจะได้ 22.25 นะครับ แต่ ดูแล้วพี่ไม่น่าจะเอาถึง 22.25 น่าจะประมาณนี่ประมาณ19 แล้วจะ 20 ก็ได้นะ20มัน จะดู ลองลดลงไปเหลือสัก15ดู พอได้นะ ได้ไหม อันนี้มันห่างๆหน่อยเนาะแต่นี่ดูใกล้ๆกันนะ เปียประมาณ17โอเค ก็ดูสวยละ แล้วก็มาบอกตรงนี้นะครับ ห่างจากขอบด้านล่างเท่าไหร่1ไปเลย มันต้อง1 เซน10 มิลเนาะ ที่ไปเขียน1เข้าใจว่า1 มิล โอเค กำหนดให้มันห่างจากขอบซ้าย พี่น่าจะเอาเท่าๆกันตรงนี้ก็คือ17อ่ะ17นะครับตรงนี้ โอเคนะครับ บอกครบหมดแล้ว นะขึ้น fully defined ด้วยนะครับ มองด้านข้างสักหน่อยจะได้เห็นลักษณะการ extrude นะ extrude พี่ตีว่ามันเท่าๆกันกับตรงนี้เนาะด้านหน้าพี่เอาไว้7พี่ก็เอา7เท่ากันแล้วกัน7นะครับ เฮ้ย แป๊บนึง ทำไมมันเลื่อนให้พี่ เดี๋ยว มันเลื่อนให้พี่ทำไม ไม่ต้อง17เด็ก เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ เดี๋ยวพี่กด ESC ESC คือปุ่มที่อยู่บน ซ้ายสุดของคีย์บอร์ดแล้วก็พี่ก็กด Ctrl C โอเคตรงนี้ กำหนดไว้17นี่นะ เพราะพี่ต้องการให้มันเท่ากับฝั่งนี้นะครับ กำหนดใหม่กด enter 2ที นี่ ต่อไปใช้คำสั่ง extrude ได้เลยโอเคขึ้นมาละ พี่บอกว่าพี่จะเอาเท่าๆกับไอ้ข้างล่างว่าดูแล้วลักษณะไอ้ตรงนี้มันจะเท่าๆกันมองดูสิ ได้ไหม ลองมองด้านข้างดู โอเคห่างนิดเดียวห่างนิดเดียวใกล้เคียงนะรูปนี้ นะครับด้าน top เป็นไง ได้นะครับประมาณนี้แหละ ใส่สีกันสักหน่อย ไปที่เครื่องหมายตรงนี้ครับ นี้เอาสีอะไรดี คลิกที่ color จริงๆมันมีตัว text ตัวหนังสือเป็นโลโก้ก็ได้นะครับ เมื่อเราออกแบบชิ้นงานเองครับ เอา สีส้มก็ดูสวยนะ ลองมองแบบไอ้ตรงนี้ดู ดูจ้าๆไป ดูไม่ค่อยดุนะ คมเข้ม นี่เอาแป่นเลยด้วย โอเค พี่เอาสีนี้ดีกว่านะมองมุมมองนี้น่าจะสวยดี โอเคเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพี่ทำแบบให้ดูด้วยนะครับ ให้ไปวางแบบนี้เลยนะครับ วิธีนะครับเราเปิด Drawing เราคลิก New ตรงนี้ก็ได้ คลิก New คลิกไอ้ตรงนี้ก็ได้นะรูปศรตรงนี้แล้วก็เขียนว่าคลิกคำว่า make drawing from part ก็คือไอ้ part ตรงนี้มันจะไปทำ drawing ทันทีเลยถ้าเราคลิกตรงนี้นะ โดยที่เราไม่ต้องไปสร้างอะไรใหม่เลยก็ได้นะครับแต่ว่าพี่จะไปเปิด part ตัวที่พี่ทำไอ้ตัว drawing ไว้แล้ว part การทำ drawing ก็มีวิดีโอสอนแล้วลองเข้าไปดูกันได้นะครับ มันก็จะโหลดที่ โอเคพี่เลือกมาพี่เซฟกันเลย ว่าตอนนี้พี่ไม่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงแล้วเพราะพี่ทำไว้ โอเคมี2วิธีที่จะนำชิ้นงานมาวิธีแรกก็คือ Drawing แล้วก็ เพราะเรายังไม่ได้เซฟงานตัวนี้เนาะ งั้นเรากลับไปเซฟงานตัวนี้ก่อน คลิกเซฟนะครับปกติ ตรงนี้ โอเค save เรียบร้อย แล้วก็กลับไปที่ตัว Drawing โอเค มันก็จะมีเลือกมาให้ ถ้าไม่มีเราก็ไป browse ตรงที่เราเซฟ เช่น พี่อยู่ไฟล์นี้พี่ก็ไปเลือกไอ้ไฟล์ที่พี่เซฟ มันก็จะมาให้ อันนี้ไม่แน่ใจมารูปไหน โอเค มารูปนี้ สามารถเปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนเป็นนี้ก็ได้นะ front top เลือกได้หมดเลย อันนี้คือวิธีแรกในการที่มันจะดึงออกมาได้ หรือต้องการ project 3 วิวไปนี่ได้เลย นะครับ แล้วก็เลือก โอเค อันนี้มันยังติดของเก่า พี่ต้องไป ตัว view layout view layout นะครับ แล้วก็ three standard view ก็คือ เนี่ย 3 อันนี่แหละพื้นฐานนะครับ โอเค อีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีหนึ่งค่อนข้างจะเห็นภาพมากกว่า แล้วแต่ ผู้ใช้สะดวกเลยนะครับแต่นี้พี่เอาไว้แล้วกัน ไปที่ตรงนี้ นี่เห็นนะ ก็ไปเลือก part ที่เราเซฟ จริงๆตอนนี้ถ้าเราไม่เปิดงานอยู่เนี่ยไม่เปิดงานอย่างเงี้ยมันจะไม่มีนะตรงนี้ให้เลือกเราต้องไป browse หาดูนะว่ามันอยู่ไฟล์ไหนเช่นไฟล์นี้โอเคพี่เปิด อย่างเงี้ยมันถึงจะมาให้นะครับ ก็สมมติพี่เอา top มาหนึ่ง ก็ได้นะครับเอา front เอาให้เหมือนตามเขาอะ front อันหนึ่ง ก็ลากมาปกติเลยนะ แค่นี้นะครับ แล้วก็นี่ถ้าไม่เอาเราก็กด ESC บนคีย์บอร์ดมุมซ้ายบนสุดนะครับ ตัวนี้พี่ต้องการใส่สีเข้าไป อันนี้มันจะดู ทื่อๆไปนิดนึง เนี่ยพี่ก็เลื่อนลงมาแล้วก็พี่ก็เลือกให้เป็นอย่างนี้ นะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวพี่ลองดูว่าพี่จะเอาไอ้ขีดขีดนี้ออกได้ไหมคลิกขวา Tangent แล้วคลิกริม โอเครูป isometric เปลี่ยนแปลงไม่ได้ รูปนี้ นี่ถ้าเล็กไปเราก็ปรับได้นะ เราคลิก แล้วก็ไปเลือก สเกลตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันกำหนดไว้ให้ละ เอา custom นี่ตรงนี้อาจจะเอาเป็น2:1ก็ได้ เนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นมาทีนี้พี่ก็เอาบ้าง2:1ดูแล้ว คนอ่านแบบอ่านง่ายดีเพราะว่าชิ้นงานเราน้อยนะครับเราสามารถ ขยายรูปใหญ่ได้ แต่อย่าให้มันเวอร์เกินนะครับ เท่านี้เองนะครับเรียบร้อยแล้ว มันจะเห็นว่ามีขีดเส้นตรงนี้ที่มัน tangent หรือว่าตรงที่เรา fillet เอาออกได้โดยไปคลิก ไอ้ตรงเวนกรอบเหลืองๆตรงนี้ ไปที่ tangent edge นะครับแล้วก็เลือก tangent edge remove นะมันก็จะไปละตรงนี้ ตรงนี้มันใส่ counter ตัวที่ center mark มาให้ตัวค่อนข้างยาว ค่อนข้างยาวครับ ตรงนี้ยังไม่มีเส้น center line ใช่ไหมเราก็ไปที่ตรงนี้ ตัว annotation นะครับ คลิก center line คลิก select view ก็คือ เอาเมาส์ไปวางให้มันเกิดแถบส้มๆ แล้วก็คลิก มันก็จะมีมานะครับ โอเค ความจริงตรงนี้ไม่มีก็ได้นะ เพราะจริงๆมันแค่เราก็คลิกแล้วก็ delete ออกธรรมดาเนี่ยแหละ เรียบร้อยนะครับ งั้น การที่ ชิ้นงานพี่ดูมีความเงางามอย่างนี้นะครับ ก็จะ พี่ใช้ Real View เนาะ เรื่องพี่ทำวิดีโอสอนมาแล้ว เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ ใครอยากให้มัน ดูชิ้นงานดูสวยแบบนี้นะครับ ดูเงางาม สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ลองไปดูกันได้นะครับ งั้น วิดีโอนี้ ช่วยกันกด Subscribe กดติดตามพี่ด้วยนะครับ กดไลค์วิดีโอด้วย สวัสดีครับ ขอบคุณครับ